เขมรโหย อยากได้เนปาลโมเดล ปลุกประชาชนลุกฮือโค่นตระกูลฮุน ล่าสุดเกิดกระแสความเคลื่อนไหวใต้น้ำในกลุ่มชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่ง ที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในประเทศ โดยมีรายงานว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีต้องการให้ประชาชนลุกขึ้นประท้วงใหญ่ เพื่อโค่นล้มอำนาจของตระกูลฮุนที่กุมอำนาจการปกครองมานานหลายทศวรรษ โดยมีการอ้างอิงถึงเนปาลโมเดลเป็นตัวอย่างในการลุกฮือของประชาชน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นและสำนักข่าวต่างประเทศที่ติดตามสถานการณ์ในกัมพูชาระบุว่า แม้รัฐบาลภายใต้การนำของนายฮุนมาเนตจะพยายามสร้างความชอบธรรมและภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศ แต่ความไม่พอใจในกลุ่มประชาชนบางส่วนยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการรวมศูนย์อำนาจและการสืบทอดทางการเมืองภายในตระกูลฮุน แหล่งข่าวซึ่งเป็นนักวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองในกัมพูชาที่ไม่ประสงค์ออกนาม เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า กลุ่มที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในกัมพูชา เริ่มมีการพูดคุยกันถึงสิ่งที่เรียกว่าเนปาลโมเดล ซึ่งการเคลื่อนไหวของประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลและชนชั้นนำ การประท้วงในเนปาลเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งนำโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชาเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม
สถานการณ์ในกัมพูชายังคงมีความเปราะบางอย่างยิ่ง รัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของพรรคประชาชนกัมพูชา CPP ยังคงใช้มาตรการเข้มงวดในการควบคุมการชุมนุม และจำกัดเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ออกกฎหมายที่เปิดช่องให้สามารถเพิกถอนสัญชาติของบุคคลที่ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ซึ่งนักสิทธิมนุษยชนหลายกลุ่มกังวลว่าจะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการจัดการกับฝ่ายตรงข้าม รายงานข่าวยังระบุอีกว่า การประท้วงใด ๆ ที่เกิดขึ้นในกัมพูชา มักจะถูกทางการปราบปรามอย่างรุนแรง โดยมีการจับกุมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแกนนำในการพยายามโค่นล้มรัฐบาล ทำให้ความเคลื่อนไหวในการประท้วงแบบเปิดเผยเป็นไปได้ยาก และมีความเสี่ยงสูง ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชนมองว่า การที่ประชาชนกัมพูชาจะสามารถลุกขึ้นมาประท้วงในลักษณะเดียวกับที่เกิดขึ้นในเนปาลนั้น ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมาก เนื่องจากความแตกต่างในด้านสภาพแวดล้อมทางการเมือง และเสรีภาพในการแสดงออกที่ถูกจำกัดอย่างเข้มงวดในกัมพูชา อย่างไรก็ตาม แรงกดดันจากภายในและภายนอกประเทศที่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงยังคงมีอยู่ ซึ่งต้องจับตามองต่อไปว่ากระแสเนปาลโมเดลที่กล่าวอ้างนี้ จะสามารถปลุกระดมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกัมพูชาได้จริงหรือไม่